เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
จริงๆนะตาโจ๊กปาทุเรียนใส่พี่จริงๆนี่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่เก่งนะหลบไม่ทันป่านนี้หน้าพี่เละไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยนี่ตาโจ๊กนะตาโจ๊กบอกว่าอยู่เฉยๆไม่ต้องตอบโต้พี่จีนฟังกันบ้างไหมเนี่ย
นี่มันเป็นคนอารมณ์รุนแรงแบบนี้อยู่แล้วพวกเราไม่รู้กันหรอก
โอ้แต่มันก็จริงนะตอนที่ไอ้โจ๊กมันโกรธพี่จีนอ่ะมันกวาดของซะเรียบเลยอ่ะ
ไม่ พี่จีน พี่จีนต้องแต่งเรื่องใส่ร้ายพี่โจ๊กแน่ๆเลยแอปว่ามันดูเว่อร์ๆยังไงก็ไม่รู้
โอ้ยพี่จีนเว้ยไอ้ระวังระวังระวังโทษโทษโทษ
อะไร อะไรนักหนาเนี่ย ขอโทษแทนทุกคนด้วยนะครับพี่จีน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่เข้าใจ เวลาเท่านั้นแหละที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์อะ พี่รู้ว่าทุกคนก็ต้องไปเลือกตาโจ๊กอยู่แล้วอะแต่พี่แค่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ ตาโจ๊กก็แรงใส่พี่ไม่เบาเหมือนกัน
อ้าวพี่จีนคะแล้วนี่พี่จีนเอากระเป๋าเดินทางมาทำไมคะพี่
อ๋อคือพี่ว่าจะมาขอน้องวิ้งไปนอนที่บ้านนะจ๊ะพอดีว่าที่เนี่ย ไอ้บ้านเนี้ยมันมีแต่กลิ่นทุเรียนอะพี่อยู่ไม่ได้จริงๆอะ
ได้ได้ได้ค่ะพี่ได้
เออใจจ้ะ เออเฮ้ย เออพอดีว่าพี่ก็มี บัตรเลดี้กีกี้อยู่สี่ใบจ้ะ โอ้ไม่รู้ว่าอยากไปดูกันหรือเปล่า
จะไม่อยากค่ะพี่จีน
งั้นเอาไปเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และอย่าลืมไปเลือกนะคะพรุ่งนี้ ไป น้องวิงปะ อย่าลืมนะคะ
ฉันเลือกพี่โจ๊กหรอกอย่า
เฮ้ย แต่นี่มันคือการซื้อเสียงนี่หว่า เอาพี่เม่นเอาไป
นี่มันบัตรผีเนี่ยเฮ้ยบัตรผีบัตรผีบัตรผี เป็นไฟพี่นอนบัตรผี
ทะเลาะกับน้องชายแล้วก็จะมาขอนอนที่นี่อะแล้วจะนอนห้องไหนไม่ทราบยะอ๋อ แต่นอนห้องลูกชายฉันไม่ได้นะยะ
คุณพี่ คุณพี่คะคุณพี่
อะไรคะคุณน้องขา
อยู่ๆน้องก็เข้าไปใน Facebook ของแดนเทพไม่ได้อีกแล้วล่ะค่ะ
นั่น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 เห็นไหมนี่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 แสดงว่าปิด Facebook หนีเราแน่ๆเลยเพื่อทำลายหลักฐาน เนี่ย ร้ายนะเนี่ยร้ายไหม
ตายแล้ว
นะคะคือจริงๆจีนว่าไม่ได้ปิดหรอกค่ะเขาแค่เปลี่ยน password ให้เราเข้าไม่ได้อะค่ะ จีนเคยทำค่ะ
เหรอ
ค่ะก็เขารู้นี่คะว่าพวกเราชอบเข้าไปเช็ค Facebook เขาอะค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรผิดจริงๆก็ไม่ต้องปิดบังก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่จริง
เฮ้ย แล้วทีเนี้ยนะคะถ้าเราบ่นเนี่ยก็หาว่าเราจู้จี้จุกจิกค่ะน่ารำคาญสุดท้ายแล้วก็เป็นคนผิดอยู่ดี
จริงด้วยผู้ชายอะ
ผู้ชายนะผู้ชาย
เฮ้ย จริง เรื่องแบบนี้ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องผู้หญิงผู้ชายหรอกนะคะ แม้แต่เรื่องพี่น้องอ่ะก็ไม่เว้นค่ะ ดูตาโจ๊กสิคะ รู้ว่าจีนอ่ะ เกลียดทุเรียนยังกับอะไรก็ยังเอาทุเรียนไปกินในบ้านทำให้จีนอ่ะต้องระเห็จมานอนที่เนี่ยค่ะ
แม่ผู้ชายนี่มันร้ายจริงๆเลยนะเนี่ยดูสิไม่ห่วงแม้กระทั่งว่าพี่สาวเนี่ยจะไปตกระกำลำบากที่ไหน ร้ายมากร้าย
จริงค่ะแต่ว่า จีนมีวิธีดัดสันดานตาโจ๊กนะคะ ก็พรุ่งนี้เราไปที่สภาแล้วก็ไปช่วยกันโหวตอะค่ะว่าจริงๆแล้วว่าจีนผิดหรือว่าตาโจ๊กผิดอะค่ะ
ก็ได้ถ้างั้นฉันจะเข้าไปช่วยโหวตในสภาอีกแรงหนึ่ง แต่เราต้องตั้งสมาคมขึ้นมาสิ สมาคมพิทักษ์เพื่อนหญิงดีไหมจะได้เอาไว้ช่วยพวกผู้หญิงอย่างเราที่ถูกผู้ชายมันรังแก
เยี่ยมมาก ประสานประสาน
วิง เออ พี่ขอโทษนะที่พูดจากับเราแรงไปหน่อยอะ แล้วก็เข้าข้างคุณจีนจนเกินเหตุด้วยอะ
วิงก็ขอโทษพี่ไตเหมือนกันนะคะ ที่วิงก็พูดจาแรงเกินไปอะแล้วก็ฟังความข้างเดียวทำให้ตัดสินพี่จีนเขาไปผิดๆอะ
อืมอืม พี่ว่าตอนนี้เรื่องมันจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะ พี่ว่านะ เราต้องหาทางยับยั้งไม่ให้ใครเนี่ยเข้าข้างใคร เพราะว่า สุดท้ายแล้วก็พี่น้องกันน่ะ
ไม่ทันแล้วพี่นี่เขาจัดตั้งสมาคมพิทักษ์เพื่อนหญิงกันไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ในฐานะประธานสภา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 แก้เองก็ได้แก้เองก็ได้ ข้าพเจ้าขอเปิดอภิปราย สาวไส้ หาคนผิดในศึกสายโลหิต ขอเชิญคุณจีนขึ้นอภิปรายก่อนเลยครับ
ดิฉันขอร้องเรียนค่ะ เนี่ยดิฉันเป็นพี่สาวนะยังไม่มีที่ซุกหัวนอนเลยบ้านตัวเองก็อยู่ไม่ได้อะ
ท่านประธานครับผมขอค้านครับผม
ค้านเลยค้านค้านได้ค้านได้ค้านได้ค้านเลยค้านเลย
ผมไม่เคยไล่พี่สาวออกจากบ้านครับเธอหนีออกจากบ้านเองแล้วก็เที่ยวบีบน้ำตาให้คนอื่นเห็นใจครับ
พี่โจพูดดีมากเลยอ่ะ
ทุกคนฟังนะครับฟังผม ผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำได้ทุกอย่างเพื่อเอาชนะผม ไม่เชื่อก็ลองถามเพื่อนร่วมงานดูสิครับ ว่าเธอเนี่ยสร้างความกดดันให้กับพวกเธอแค่ไหน
อะไรฉันไม่กดดันอะไรพวกเขา เล็กจิ๋มไตฉันเคยทำอย่างนั้นเหรอ
ที่ไหนแล้ว
พวกเขาไม่กล้าตอบหรอกครับ เพราะคุณจีนเนี่ยติดสินบนพนักงาน บอกว่าถ้าโหวตให้เธอเนี่ยจะขึ้นเงินเดือนให้ สามเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย เฮ้ยไม่จริงนะ ก็ ทำไมก็ฉันจะฉันเป็นเจ้านายฉันก็จะขึ้นเงินเดือนให้เขาอยู่แล้วอะ ที่เป็นลูกน้องอะช่วยพูดหน่อยสิ แก้ตัวหน่อย เจ๊เจ๊พูดดิ เฮ้ย
เงียบกริบไม่มีใครกล้าพูดหรอกครับ ทีนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับกระจ่างทุกคนแล้วใช่ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบบงการแค่ไหนเป็นจอมบงการ
เฮ้ยนี่ฉันยังเป็นพี่นายอยู่หรือเปล่า
พี่อะไรอะไรเถียงไม่ได้แล้วทำเป็นโวยวายเหรอ
โวยวาย
โวยวาย
หยุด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  ในฐานะประธานสภา สภา ขอบคุณมาก
สองรอบแล้ว
ผมขอให้โหวตครับขอให้โหวตครับ อขอเชิญคุณจีนและคุณโจ๊กกลับตา เอาละครับใครโหวตให้พรรคเด็กกว่าแล้วไงยกมือขึ้นครับ
พี่โจ๊กนะ
ใคร โหวตให้พรรคพิทักษ์เพื่อนหญิงยกมือขึ้นครับ ตกลงตกลงตกลงที่เหลือนี่โนโหวตนะครับโนโหวตนะฮะนะครับ อ่ะ คุณโจ๊กคุณจีนลืมตา และ พรรคที่ชนะในการโหวตก็คือ พรรค พิทักษ์เพื่อนหญิงครับ ขอเชิญพรรคเด็กกว่าแล้วไงกล่าวคำขอโทษและกราบขอโทษพรรคพิทักษ์เพื่อนหญิงครับ
ผม ผมขอโทษพี่จีนนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งใจผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ที่นี่ตรงไหนล่ะที่นี่
คุณจีนเสียคุณพ่อคุณแม่ไปแล้ว แค่เพื่อจะเอาชนะแค่เนี้ย คุณจีนยอมเสียน้องชายเลยเหรอคะ
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง